ให้หน้าที่ของการดูถูกลูกเป็นของป้าข้างบ้านดีกว่า พ่อแม่ต้องชมลูกบ้าง ไม่ว่าเขาจะไปเจออะไรมาสุดท้ายแล้วที่ที่เขากลับมาคือบ้าน พ่อแม่บางคนไม่เคยชมลูกเลยเว้ยไม่ได้นะคะ เขามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนั้น ตอนเขายังเด็กๆ เขาแค่ล้มแล้วลุก เราตบมืออะไรกันเกือบตาย ทำไมเวลาเขาโตขึ้น เขาทำสิ่งที่มากกว่าแค่ลุกขึ้น เราถึงชมเขาไม่ได้ อย่าทำสิ่งนั้นด้วยตัวเอง อย่าพูดจาอะไรที่มันทำให้เขาหายใจลำบาก เพราะเราคือบ้านในใจของเขา ครูขอเลย พ่อแม่ต้องชมลูกบ้าง ผู้ปกครองคะ ครูอยากฝากด้วยความรักด้วยความห่วงใยทุกอย่างเลยว่า ให้หน้าที่ของการดูถูกลูกเป็นของป้าข้างบ้านดีกว่า อย่าทำสิ่งนั้นด้วยตัวเอง อย่าพูดจาอะไรที่มันทำให้เขาหายใจลำบาก เพราะเราคือบ้านในใจของเขา ไม่ว่าเขาจะไปเจออะไรมาไปเขาอาจจะมีแฟน เขาอาจจะมีเพื่อน เขาอาจจะมีแต่สุดท้ายแล้วที่ที่เขากลับมา หรือความอบอุ่นหนึ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือบ้าน นะคะ เพราะฉะนั้น ครูขอเลย พ่อแม่ต้องชมลูกบ้าง พ่อแม่บางคนไม่เคยชมลูกเลยเว้ย ไม่เคยเลย ไม่ได้นะคะ เขามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนั้นจำได้ไหมตอนเมื่อก่อนตอนเขายังเด็กๆ ตอนเขาล้ม เขาแค่ล้มแล้วลุก เราตบมืออะไรกันเกือบตายทำไมเวลาเขาโตขึ้น เขาทำสิ่งที่มากกว่าแค่ลุกขึ้น เราถึงชมเขาไม่ได้ เอาใหม่นะครูเป็นห่วง ให้หน้าที่ของการดูถูกลูกเป็นของป้าข้างบ้านดีกว่า
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า